ตามมาก็ได้เขาน้องเขาพี่เขาก็เหมือนกันนะ
ใช้เวลานานอยู่นะเวลาทำ นานที่เครื่องมือ
มัน อะไรมาจากไหน
น้ำมันเครื่องเหรอเขา
ไปช่างไอ้ตัวนี้มันโชคอะไรหรือว่าท่อหายใจสปริง
น่าจะท่อหายใจเฉยๆมากกว่า
มีสปริงใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ใช้งานด้วย เราก็ไม่รู้ว่าหน้าที่มันคืออะไรนะ
ดูลักษณะนี้มันแบบกดตลอดเวลาป่ะคือแบบว่ามีแรงดันมาก็ นี้เด้งออก เอาไปตั้งเกียร์
ไม่ถอดท่อก่อนนะ
ฮะเออ มันถอดไม่ออกแล้วเรื่อง
ถอดไม่ออกไม่ถอดท่อมาตรงไหน
ปั๊มอ่ะ
ไฟนะ ไฟเป่า
จะลุกไหม น้ำมันเครื่อง
มีลูกแล้ว
3 โมง เดี๋ยวหาเน้นค่ะตัวเองต้องขันน็อตปั๊มก่อน ของเราลื้อมา ขาดยางก็ไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาด
ปั๊มคาดเรายังดีอยู่
โอ้โหนี่ขาดกระจุยเลย
อันนี้ยังใหม่อยู่เลยขัดกระจุยกระจายเลย
ไม่มีซีลตรงนี้ด้วยเหรอ ไม่รู้ดิไปจับฝั่งนู้นมันร้อนนะ
ขาดสปริง
ดูของใหม่สิ
มันตรงนี้มันฉีกด้วยสาเหตุอะไร
ไม่รู้ดิ
ออกมาทุกครั้งเลยมัน แต่ว่ามีครั้งหนึ่งรั่วเลยมันกระจุยเลย
เปิดได้ไม่ร้อน
ซีลมันรั่วก็
มันไม่มีแรงอัดเขาบอกว่าต้องเอาน้ำมันเข้าชโลมกัน <laughs> ตอนแรกเขาบอก ร้านบอก ทำไมมันปั๊มมันไม่ค่อยมีแรง
ชโลมตรงไหนนะ
แกมันของใหม่ มันต้องอัดปะเก็นกาวไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องครับผม ปั๊มเขาก็มีแค่นี้นะ ไม่มีอย่างอื่นมาแถมมาให้นะ
อืม มีซีลอะไรพวกนั้นอยู่
ตัวนี้ก็ยัง 70%อยู่นะ
พูดถึงอันนี้เรายังใช้ได้อยู่ไหมแผ่น
ได้
มันเลยเพราะว่าใช้เขาเลยมีรอยร้าว
เดี๋ยวไป ยางแค่ขาดเฉยๆยังไม่เป็นไร
แต่ละยี่ห้อมันทำไม่ค่อยเหมือนกัน แต่นี่ไม่มีน็อตเลยอะ แต่ที่เอามามันมีไอ้น็อตล็อก นี่มันใช้เหล็กปิ้นทับออก
นี่ถ้าคุณพี่ไม่เปลี่ยนนะแต่กี่ครั้งนี่จะต้อง เสียค่าแรงช่างอีก
ของเขาเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วไม่เหมือนเราหรอก
มัน อยากจริงๆอยากเอาดัดแปลงอาวิโอนะข้างนอก มีแต่ลูกปืนใช่ไหมแต่ว่าปั๊มอยู่ข้างนอกนะ
เราสามารถเอาเกียร์ ก็เอาเกียร์มันเลย
เอาตะเกียงมาใส่ได้ใช่ไหมก็เห็นเขาแปลงกันอยู่นะ
ใช่ ไม่ต้องแปลงให้เสียเวลาแล้วเอา เกียร์มาใส่เลย ไม่งั้นก็อยู่ตรงนี้แหละมั้งนี่ขามันเนี่ย
เออมันมีตีนผีอยู่
คันโยกใส่ไปข้างล่างนี้ ทีนี้ เอา มัวแต่คุยลืมขันท่อนี้ ใช่ว่าเหยียบไปน้ำไหลจวก
อ๋อนี่นั่นนะรั่วนะ มันพออยู่ข้างในลึกใส่เรียบร้อยนี่โอ้โหนั่น อ๋อแน่นๆเออ
แน่นแล้ว
มันจะหวานแล้ว
สปริงลังข้างหลังในแผ่นคลัตช์นี่มีทำหน้าที่อะไร การกระชากนะ เนี่ย
ใช่ครับผม อ่ะโอเคทีนี้ คัดเราเปลี่ยน ทำคัดเปลี่ยนเสร็จแล้วทีนี้
ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ลองใส่ดู
อ๋อ